มา อยากได้ไม้ใหม่กับไม้ใหม่จัดให้ คันมันดวงดีมันก็เห็นปลาท่อนละพี่น้อง คันดวงบ่ดีก็บ่เห็นปลาเด้อครับเด้อ มา มา ขู่รูอยู่จักบาทแน่นะ บ่ขู่รูเว้ย โอ้ย เข้าห้อมสิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องนี่ เข้าห้อมสิได้เกี่ยวแล้วเด้อ แต่บักหอย มีแต่บักหอย มีแต่บักหอย ปลาไปใส่วะ ไป ไป บ่หลงกล ไป ขวมไปพี้เลย บ่หลงกลพี่น้อง บ่หลงกล ใจเย็น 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 มื้อนั้นปลาดุกอยู่นี่แหละ ใจเย็น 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 โอ้ คือเงียบแท้มื้อนี้พี่น้อง ใจเย็น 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 โอเค โอเค ใจเย็น ใจเย็น ขอดุกงามๆ จักตัว ขอดุกงามๆ จักตัว ขอดุกงามๆ จักตัว โอ้ย ถืกบ่เนาะพี่น้อง ปลาหยังวะ ปลาเข็ง คันปลาเข็งตัวใหญ่แท้ดินี่ คันถืกคือตัวใหญ่เลย บ่ถืก ไม้แรกพลาด ไม้แรกพลาด บ่เป็นหยัง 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 โอ้ย มันบ่แม่นปลากลม มันเป็นปลาเปพี่น้อง ปลาเปเด้อครับเด้อ บางหัน ใจเย็น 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 โอ้ย พลาด ใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง เดี๋ยวก็เจอของใหญ่ มื้อนี้ต้องได้ลากบักใหญ่ขึ้นมาจากน้ำแล้วมื้อนี้ ต้องได้ลากบักใหญ่ขึ้นมาจากน้ำมื้อนี้ ต้องได้ลากบักใหญ่ขึ้นมาจากน้ำเฮามื้อนี้ คือนิ่งผิดปกติแท้พี่น้อง เอาไปแล้วตัวนี้ ไปแล้ว ไวขนาด บ่ทันได้ซัก บ่ทันได้ซักก็ไปแล้ว มื้อนี้คือเงียบแท้วะ เงียบมาก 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 เขาออกฮวงเบิดแล้ว เฮ้ย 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 ยังไง ยังไง สิพ้อบักใหญ่ คันบักใหญ่ตัวเดียวจบเนาะพี่น้องเนาะ คันได้บักใหญ่ตัวเดียวจบ คันได้บักใหญ่ขอตัวเดียวจบเลย ทริปนี้จบเลย คือบ่เฮ็ดคูรูอยู่วะ ไปแล้ว ไปแล้ว จักย่านหยัง ไปแล้ว อยู่ในน้ำกะด้อยังย่านอยู่บ่ โอ้ เบิ่ง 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 ใจเย็นพี่น้องผม ใจเย็น ใจเย็น สิเล่นของใหญ่ต้องใจเย็นพี่น้อง สิเล่นของใหญ่ต้องใจเย็นพี่น้อง โอ้ย เห็นตัวเดียวแล้วก็แทงบ่ถืก ปกติหมายนี่มันพ้อแล้วดิ สามสี่ตัว อันถืกบ่ถืกนี่อีกเรื่องหนึ่ง ไปพี่น้อง โอ้ย คันบ่ได้จักตัวก็งึดแล้วเว้ย พู้นน่ะ เบ็ดก็โอนโตนอยู่ จักเบ็ดเก่าเบ็ดใหม่ผู้ใด บาดนี้ก็สิมาคิดว่าเฮาลักยามเบ็ดซั่นตั๋วล่ะ เงียบอีหลีมื้อนี้ เงียบอีหลี ยอม ยอม ยอมรับว่าเงียบ แบบเรียลไทม์เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันแบบเรียลไทม์ไปเลย น้ำบกหลาย ขอให้โพดเถอะนะ อยู่เลิกกะดึกสมวกใส่เอา คันพ้อเย็นนี่ ไปละ มันสิเหลียวเห็นตัว แต่ขนาดเหลียวบ่เห็นตัวมัน มันยังหนีอะ อีก 4-5 มื้อก็ได้เกี่ยวแล้วเด้อครับเด้อ ข้าวนี่ ไปยามบ่วงต่อเลย ยามบ่วงพี่น้องบาดนี้ เข้าไม้นี่ เข้าไม้นี่ แก้วอะ แก้วอะ บ่สนไปต่อ มันขุ่น น้ำมันขุ่น ผมบ่สามารถสิถ่าปลาใหญ่ได้พี่น้อง พ้ออันใดเอาอันนั้น บ่สามารถสิถ่าปลาใหญ่ได้ หนูมันบ่ออกมาแล้ว แมวกวน แมวกวนแล้วก็ข้อสองคือ แมวกวนขึ้นมุ่นน่ะ โอ้ย สะไคร้บ่าวมีมื้อนั้นสั่นตอกเอาสมวกซักเอา เบิ่งบ่วง บ่วงพาน บ่วงพาน พานอยู่ เดี๋ยวบ่าวมีขอจัดบ่วงใหม่ก่อนนะครับเด้อ บ่ได้กินเด้อหนูใหญ่แนวนี้ แต่หนูน้อยกับแมวกวน หนูใหญ่ต้องอยู่พุ้น อยู่ฝั่ง เฝ้าฝั่งพุ้น